แดนลมโชยมีต้นไม้ใหญ่มากต้นหนึ่ง รูปร่างของมันถือว่าแปลกสำหรับการเป็นต้นไม้ เพราะดันคล้ายกับกาต้มน้ำซะนี่ ที่ต้นไม้กาน้ำนี้ เป็นที่อยู่ของอ้น
กาน้ำยักษ์กาน้ำยักษ์ชงชากินกันเถอะมัมม
โอู้ ได้ที่ไหนเล่า
เอ้า
นี่มันต้นไม้รูปร่างคล้ายกาน้ำต่างหากและเป็นที่อยู่ของอ้น
อืม อ๋ออ้นต้มอยู่ในกานี้เหรอมัมมูเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าแล้วไหนละอ้น
ไม่ได้อยู่บนนั้นอ้นอยู่ในโพรงใต้ดิน
มูมูมู
จะเอ๋
เอ้ยอ้นเจออ้นแล้ว
ตัวนี้คือมอมที่มีลูกแก้วใช่ไหมะ
ลูกแก้วที่ถูกขโมยไปอ้นตามหามาได้ขอบคุณอีกครั้งนะมัมมัมมู
คงจำกันได้นะ มอมเลินเล่อวางลูกแก้วคู่กายทิ้งไว้ แล้วตัวสวิตสวัตจึงได้โอกาสขโมยไปเป็นของสะสม มันชอบของที่แวววาว ขโมยแล้วเก็บไว้ที่ลึกลับใต้ดิน แต่อ้นซึ่งแม้จะตามัวเวลาขึ้นมาข้างบน แต่จมูกและประสาทสัมผัสดีมากเวลาอยู่ใต้ดินมืดๆ ตัวสวิตสวัตรู้ตัวก่อนจึงเอาลูกแก้วหนีไปได้ สุดท้ายลูกแก้วตกน้ำ นาคมาช่วยเอาไว้ จนมอมได้คืนในที่สุด นับตั้งแต่เหตุการณ์นั้น ลูกแก้วก็เสื่อมฤทธิ์ เป็นเหตุให้มอมตกจากเมฆหมายเลข สี่สิบสาม และมาอยู่ที่แดนลมโชยแห่งนี้
ยินดีที่ได้รู้จักตัวมอม
ยินดีที่ได้รู้จักตัวอ้นมุมุมู
มุมูเอ๊ะ คืออะไรอ่ะแล้วลูกแก้วอ่ะยังซ่อมไม่ได้เหรอ
มัมมัมมุมุไม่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 นี่ไง เข้าใจว่ากลืนน้ำไปเยอะ แปร
อุ๊ยเปียกเลยอ่ะ
ตาเธอมองไม่เห็นเวลามีแสงอาทิตย์เหรอ
ใช่ ฉันน่ะจะต้องอยู่ใต้ดิน
อ้นน่ะเก่งมากเมื่ออยู่ใต้ดินไปไหนไหนได้เร็วด้วยอ่าเอางี้ ลองดูไหมว่าเราจะไปที่ขอนไม้มัดหมี่ได้ก่อนอ้นหรือเปล่า
มัมจะวิ่งนะมัมมัมมัม
อ้นมุดดินไปหนึ่งสองสามอุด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 
เอ้าเรารีบไปสิไปเร็ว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 
มัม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 
ผ่อนคลายและหายใจยาวยาว หายใจเข้า โอ้ยหายใจออก เล่นดนตรีหรือร้องเพลงร่างกายมันก็ต้องผ่อนคลายเข้าใจปะ ต้องแข็งแรงมีพลังลมหายใจเข้าออกอ่ะเข้าใจไหม เป็นบ่อเกิดของพลัง และร่างกายของเราก็ต้องให้มันยืดหยุ่นคล่องแคล่ว บิดขี้เกียจแหละดีมาก
อ้นบิดขี้เกียจยอกแยกยอกแยก
นาคก็บิดขี้เกียจยึกยักยึกยัก เย
เย้
้
จิบจิบนกร้องมาได้เวลาตื่นนอนลุกพลันกระรอกน้อยโดดมาแล้วนั่นพึ่งขยันบินกันว่อนไป ตื่นมาสดชื่นเบิกบานลืมตามองเช้าอันสดใส บิดขี้เกียจเหยียดตัวสบายบิดทางซ้ายย้ายขวายืดตัว บิดอ่ะบิดให้สบายเหยียดอ่ะเหยียดให้ผ่อนคลายนกบิดขี้เกียจจิบจิบ กระรอกบิดขี้เกียจยุกยิกหยอกแยกบิดอ่ะบิดให้สบายเหยียดอ่ะเหยียดให้ผ่อนคลายส่วนฉันบิดขี้เกียจเหยียดแล้วสบาย จิบจิบนกร้องมาได้เวลาตื่นนอนลุกพลันกระรอกน้อยโดดมาแล้วนั่นพึ่งขยันบินกันว่อนไป ตื่นมาสดชื่นเบิกบานลืมตามองเช้าอันสดใส บิดขี้เกียจเหยียดตัวสบายบิดทางซ้ายย้ายขวายืดตัว บิดอ่ะบิดให้สบายเหยียดอ่ะเหยียดให้ผ่อนคลายนกบิดขี้เกียจจิบจิบ กระรอกบิดขี้เกียจยุกยิกหยอกแยกบิดอ่ะบิดให้สบายเหยียดอ่ะเหยียดให้ผ่อนคลายส่วนฉันบิดขี้เกียจเหยียดแล้วสบา ย
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
แดะเดี๋ยวแดะเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะและจะกลับมานะ